ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ยังได้ไปต่อกับทีมครับสำหรับสมุทรปราการซิตี้ครับเตรียมต่อสัญญายืมตัวทางด้านโตติกอีก1ปีครับโดยความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะฤดูกาลใหม่นี้ครับของสโมสรสมุทรปราการซิตี้ครับทีมดังในศึกไทยลีก1ที่จบอันดับที่6ของศึกไทยลีกฤดูกาล 2020 ภายใต้การคุมทีมของอิชิกุนซือชาวญี่ปุ่นครับโดยล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานมาว่าทางด้านเขี้ยวสมุทรครับได้เตรียมต่อสัญญายืมตัวทางด้านโตติกมิดฟิลด์ตัวรุกชาวสเปนวัยย่าง 34 ปีจากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดไปอีก1ฤดูกาลครับหลังจากที่สโมสรสมุทรปราการซิตี้ครับพึงพอใจและประทับใจในฝีเท้า passion และความมีวินัยของแนวรุกชาวสเปนรายนี้ครับ โดยในซีซั่นที่ผ่านมาครับทางด้านโตติกครับลงสนามในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกให้กับทัพ BG ปทุมยูไนเต็ดไปทั้งสิ้น 11 เกมและยิงได้ 3 ประตูครับก่อนจะถูกปล่อยยืมตัวมาอยู่กับทางด้านสมุทรปราการซิตี้ในช่วงเลกที่ 2 และลงสนามไปทั้งสิ้น 9 นัดด้วยกันครับโดยเจ้าตัวครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่ BG ปทุมยูไนเต็ดครับได้ส่งมอบเหรียญแชมเปี้ยนของศึกไทยลีก 2020 ให้ด้วยครับแม้เจ้าตัวจะย้ายออกจากทีมไปเมื่อกลางซีซั่นก็ตามครับสำหรับทางด้านดาเนียล โตติกครับ ติดปัญหาเยอะไปหน่อยครับการท่าเรือ FC ครับอาจล้มดีลคว้าตัวทางด้านบาร์รอส ทาร์เดลลี่ครับโดยสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ครับอาจล้มแผนคว้าตัวทางด้านบาร์รอส ทาร์เดลลี่ครับแข้งบราซิลดีกรีดาวซัลโวไทยลีกฤดูกาลล่าสุดหลังยังมีปัญหาเข้าไทยไม่ได้เพราะติดปัญหาเรื่องเอกสารของภรรยาแถมมีการเรียกค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกครับโดยความเคลื่อนไหวของการท่าเรือ FC ครับทีมดังแห่งศึกไทยลีกครับซึ่งกำลังเตรียมทีมเพื่อลุยศึก FC แชมเปี้ยนลีก 2021 รอบแบ่งกลุ่มในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับ แต่ทว่าล่าสุดครับผู้สื่อข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานว่าบาร์รอส ทาร์เดลลี่ครับว่าที่กองหน้าคนใหม่ของการท่าเรือติดปัญหาเรื่องเอกสารของการเดินทางของภรรยาครับทำให้ยังไม่สามารถเดินทางมายังประเทศไทยเพื่อร่วมฝึกซ้อมกับการท่าเรือ FC เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับในการลุยศึก FC แชมเปี้ยนลีกได้ครับทำให้การท่าเรือ FC ครับยังคงต้องรั้งตัวเนลสันโบนิยาเอาไว้ก่อนครับ และนอกจากนี้ครับในรายงานครับยังระบุอีกว่าจากปัญหาดังกล่าวของทางด้านบาร์รอส ทาร์เดลลี่ทำให้สิงห์เจ้าท่าครับกำลังอาจจะพิจารณาล้มแผนการคว้าตัวเขามาร่วมทัพอีกด้วยครับเนื่องจากเจ้าตัวครับมีการเรียกค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เคยคุยกันเอาไว้ในครั้งแรกอีกด้วยครับทำให้เคสดังกล่าวนี้ครับอาจทำให้การท่าเรือ FC ครับอาจจะล้มดีลการคว้าตัวทางด้านบาร์รอส ทาร์เดลลี่ลงก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวครับ ขอนแก่นยูไนเต็ดครับจัดการปาดหน้าคู่แข่งทีมอื่นครับโดยการคว้าตัวทางด้านอิ๊บสัน เมโล่วัย 31 ปีครับที่เพิ่งแยกทางกับทางด้านสุโขทัย เอฟซี เข้ามาเสริมคมอย่างเป็นทางการเลยครับ โดยที่ทางด้านสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดครับน้องใหม่ของศึกโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล 2021 ครับสร้างความฮือฮาในตลาดซื้อขายครับโดยการทุ่มเงินค่าเหนื่อยก้อนโตครับคว้าทางด้านอิ๊บสัน เมโล่ครับศูนย์หน้าจอมถล่มประตูชาวบราซิลจากทางด้านสุโขทัย เอฟซี เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการลงสู้ศึกลีกสูงสุดครั้งแรกของสโมสรอีกด้วยครับ โดยทั้งนี้ครับทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดครับเพิ่งแต่งตั้งทางด้านโค้ชคาร์ลอส เอดูอาโด เปเรล่าครับกุนซือชาวบราซิลเข้ามาคุมทีมครับโดยก่อนหน้านี้ครับเพิ่งเปิดตัวทางด้านเอล่าวิเอล่าครับแนวรับจากสุพรรณบุรี FC รวมถึงทางด้านจักริดพราพลปีกดาวรุ่งจากละนองยูไนเต็ดก่อนที่ล่าสุดครับจะปิดดิวทางด้านอิ๊บสัน เมโล่ครับดาวยิงวัย 31 ปีที่เพิ่งประกาศแยกทางกับสุโขทัย FC มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับและทั้งนี้ครับคุณวัฒนาครับประธานสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดครับได้เปิดเผยว่าอิ๊บสัน เมโล่ครับถือว่าเป็นนักเตะที่หลายทีมต้องการตัวไปอยู่ด้วยซึ่งเราครับก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเขามีความสามารถมีผลงานที่ดีที่เยี่ยมในลีกหนึ่งครับเขาสามารถทำประตูได้15ประตูในปีแรกและทำ10ประตูในปีที่ผ่านมาและจากการทำประตูหลัก10ประตูต่อฤดูกาลในไทยลีกหนึ่งครับก็ถือว่าฝีมือไม่ธรรมดาซึ่งโค้ชคาร์ลอสครับร่วมกันปรึกษาและแนะนำว่าจะสามารถเข้ามาช่วยทีมเราได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วครับสำหรับอิ๊บสัน เมโล่ครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ